สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset ทูเดย์ค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับโรคที่สำคัญของหม่อนกันนะคะ ศัตรูของหม่อนมีทั้งเชื้อโรคและแมลง เชื้อที่ทำให้เกิดโรคกับส่วนต่างๆของหม่อนเช่น ราก ส่วนแมลงจะรบกวนทำความเสียหายให้แก่ลำต้นและใบหม่อนค่ะ โรคที่หนึ่งค่ะ โรครากเน่านะคะ นับว่าเป็นโรคที่สำคัญที่สุดของหม่อนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะมีระบาดกระจัดกระจายทั่วไปทั้งในที่ดอนและที่ลุ่มนะคะ เมื่อหม่อนเริ่มเป็นโรคระยะแรกมักจะสังเกตเห็นได้ยากค่ะ ลักษณะทั่วไปก็ปกติดีทุกอย่างนะคะ ต่อเมื่อรากเริ่มเน่ามากแล้ว ใบหม่อนโดยเฉพาะส่วนยอดจะเริ่มเหี่ยว และบางส่วนของแต่ละใบจะไหม้คล้ายถูกน้ำร้อนลวกค่ะ ป้องกันและกำจัดโดยการติดตามหม่อนน้อย ซึ่งเป็นหม่อนที่ทำให้ผลผลิตใบสูงค่ะ สอง ขุดหม่อนที่เป็นโรครากเน่าออก ทิ้งที่ไว้ให้ว่างและพยายามหลีกเลี่ยงการที่จะต้องทำให้รากหม่อนถูกตัดขาดค่ะต่อมาโรครากขาวค่ะ เกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่ทำลายรากหม่อน เมื่อโรคเข้าทำลายรากจนเน่าแล้ว เชื้อจะยังเจริญเติบโตอยู่บนรากที่เน่าได้ต่อไปนะคะ และสร้างเส้นใยสีขาวขึ้นมากมาย รวมกันเป็นกลุ่มคลุมอยู่บนราก ทำให้เรามองเห็นรากกลายเป็นสีขาวในปัจจุบันนะคะ โรครากขาวยังไม่เป็นปัญหาสำคัญในเรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในประเทศเท่าไหร่นัก หากพบก็ขุดต้นหม่อนเผาไฟทำลายนะคะ แต่ถ้าระบาดออกไปรุนแรงและลุกลามออกไปมากขึ้น ก็ต้องกำจัดโดยการใช้สารเคมีค่ะ สุดท้ายค่ะ โรคราแป้งเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราทำความเสียหายแก่หม่อนมากนะคะ เพราะจะทำลายหม่อนแต่ก็ไม่ทำให้หม่อนตายเหมือนโรคสองชนิดที่กล่าวมาเมื่อมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ จะเห็นคล้ายฝุ่นสีขาวเป็นวงๆ ดูแล้วคล้ายกับขี้กากวงเดือนเป็นดวงๆนะคะ อยู่ตามท้องใบถ้าเป็นมากอาจพบด้านหน้าใบได้ เนื้อใบส่วนที่ถูกราแป้งเกาะดูจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และเมื่อเป็นมากใบก็จะร่วงหล่นไปนะคะ ใบที่มีฝุ่นราแป้งอยู่มากๆ ไหมไม่ค่อยชอบกินค่ะ จึงทำให้เป็นผลเสียทางอ้อม ที่ทำให้ใช้ใบเลี้ยงไหมได้ไม่เต็มที่ค่ะเกษตรกรควรเด็ดใบที่มีราแป้งออกมากองรวมๆกันแล้วเผาทำลายนะคะ และทำลายเชื้อราโดยการเลือกใช้สารเคมีที่เหมาะสมค่ะ นอกจากโรคที่กล่าวมาแล้วนะคะ ยังมีโรคอื่นๆอีก แต่พบเพียงเล็กน้อยและไม่สำคัญเท่าไหร่นักนะคะ เช่น โรคใบไหม้ โรคใบจุด โรคพุ่มไม้กวาด โรคใบหดและใบสีส้มค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาเรื่องการดูแลต้นหม่อน สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ